ณ IT
การวัดชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์เนาะก็สำหรับชิ้นงานที่ มีลักษณะอย่างนี้เนาะลักษณะ เป็นวงกลมอ่าแบนๆอย่างเงี้ย การวัด อย่างนี้ ถือว่าเป็นการวัดที่ ผิดนะครับสำหรับการวัดอย่างนี้ เพราะเราจะไม่รู้ว่ากึ่งกลางของชิ้นงานอยู่ตรงไหนเนาะ อ่า ถึงจะวัดถูกแต่ อ่าถ้าวัดหลายหลายรอบมันก็จะมีความผิดเพี้ยนของ ตัวชิ้นงานเนาะก็แล้วแต่มือคุณกดเนาะ การที่วัดชิ้นงานอย่างนี้ให้ วางชิ้นงานอย่างนี้แล้วก็เวอร์เนียร์ทาบเข้าไปอย่างนี้ อ่าแล้วก็หนีบเข้าไป คุณก็จะได้ค่า วัดที่ถูกต้องเนาะ อ่า ค่าที่ถูกต้องแม่นยำ อ่าเป็น หลักการง่ายๆของการวัดชิ้นงานเนาะ อ่า แต่ถ้าวัดอย่างนี้อ่า คุณจะได้ค่าที่มันผิดเพี้ยนไป อ่า ให้วัดอย่างนี้สำหรับชิ้นงานที่มีวงกลมแล้วก็แบน ให้วัดอย่างนี้คุณจะได้ค่าที่ มันถูกต้องอ่าว่าค่าชิ้นงานอยู่ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่าสำหรับใครที่ จะวัดชิ้นงานก็ควรดูลักษณะการวัดเนาะว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดเนาะ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับสำหรับการวัดชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ